สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับ ผม Basic Down Gamer จากที่เมื่อวานก่อนมีข่าวเข้ามาว่า สามศูนย์หกศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดที่มีระบบป้องกันการขุดนั้น ถูกเจาะแล้วครับ โดยต้นข่าวจากทวิตของหนุ่มจีนชื่อว่า iLeague วี เอ็น ที่ระบุว่า ตอนนี้มีการทำบายพาสระบบป้องกัน สามศูนย์หกศูนย์ ได้สำเร็จ และแชร์ภาพการขุด Ethereum โดยกำลังการขุดที่ สี่สิบห้า เอ็ม เอช ที่เป็นพลังการขุดจริงก่อนถูกระบบป้องกันกดพลังการขุด hash rate ลงจนเหลือเพียง ยี่สิบหก เอ็ม เอช เท่านั้น และหลังจากที่ข่าวนี้แพร่ออกไป ก็เกิดคำถามและการโต้แย้งกันเป็นวงกว้าง ว่าภาพที่เห็นนั้นมันน้อยเกินไป แล้วก็อาจเป็นเพียงการตัดต่อเท่านั้น แต่ก็ไม่ต้องรอกันนานครับ เมื่อเจ้าของทวิต iLeague วี เอ็น นั้น ก็ยืนยันด้วยตัวเองว่าระบบป้องกันนั้นยังคงใช้ได้อยู่ครับ และตัวเขาเองก็หวังให้มันเป็นเช่นนั้น ต่อไปอย่างน้อยก็ในช่วงนี้ จึงทำให้ตอนนี้ สามศูนย์หกศูนย์ กับการขุด Ethereum นั้น ยังคงเป็นงานยามว่างให้เหล่าแฮกเกอร์ทั้งหลาย พยายามกันต่อไปที่จะเจาะ สามศูนย์หกศูนย์ ให้ได้ ในส่วนมุมมองของผมนั้น การเจาะนี้อาจเป็นเพียงข่าวปลอม หรือซ้ำร้ายกว่านั้นอาจเป็นข่าวจริงก็ได้ ที่ให้คุณคิดกลับกัน หากคุณเป็น NVIDIA ล่ะครับ แล้วคุณรู้ว่ามีคนเจาะการ์ดคุณได้ คุณจะยอมติดต่อไปกับทางต้นข่าวไหม เพื่อนัดพูดคุยฉันมิตรภาพเล็กน้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คงได้แต่หวังว่ามันเป็นเพียงข่าวปลอมเท่านั้นล่ะครับ ต่อกันกับอีกข่าวอัปเดต การเปิดตัวรูปการ์ดขุด CMP และการคาดการณ์สเปคจากเว็บ videocardz ที่คาดการณ์กันว่า CMP น้องเล็กสุดนั้น จะมีการอ้างอิงสเปคมาจาก หนึ่งหกหกศูนย์ Super ที่ทาง NVIDIA เองก็ได้ประกาศว่า CMP น้องเล็กสุดจากตระกูลการ์ดขุด สามสิบ เอช เอ็กซ์ นั้น จะมี ที ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ และแรงในการขุด Ethereum อยู่ที่ ยี่สิบหก เอ็ม เอช นี่มัน สามศูนย์หกศูนย์ หลังถูกระบบป้องกันการขุดกดลงมาชัดๆ และแน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่าการขุดในรอบนี้นั้น การเฝ้ารอเหมืองแตก และรอที่จะสอยการ์ดจอมือสองมาเล่นเกมต่อนั้น ดูเหมือนจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปแล้วครับ เพราะการ์ดขุดตัวใหม่นั้น จะไม่มีระบบอะไรที่มากพอที่จะแสดงผลในด้านกราฟิกเกมที่ดีนัก และยังมีการชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า การ์ดนี้จะมีการตีตรา CMP ไว้บนการ์ดจออย่างชัดเจน ทำให้การเอาไปปัดราคาหลอกขายต่อให้ผู้ที่ไม่รู้นั้น ยิ่งทำได้ยากยิ่งขึ้นไปอีกครับ หรือก็คือไม่ต้องนั่งเล่นมันไป โดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นการขุดอีกต่อไปแล้วครับ และจากที่videocardz ได้ทราบข่าวจากทาง NVIDIA นั้น ตอนนี้พันธมิตรผู้ผลิตการ์ด เอ ไอ บี นั้นก็ได้เริ่มการผลิตการ์ดไปแล้วเป็นจำนวนมาก กับรุ่น สามสิบ เอช เอ็กซ์ และ สี่สิบ เอช เอ็กซ์ ที่ได้เขียนแผนการเปิดตัวไว้ในเดือนมีนาคมนี้ ก็ต้องรอดูกันไปว่าการเปิดตัวมาแล้วนั้น จะแก้ปัญหาให้เกมเมอร์ที่รอคอยอยู่ได้มากน้อยเพียงใด และ เอ เอ็ม ดี นั้นที่ก็ซุ่มทำการ์ดขุดของตัวเองอยู่เหมือนกัน ยิ่งทำให้รู้สึกว่า แม้ไม่ได้เป็นคนโลกสวยมากนัก แต่กับจุดนี้แล้วกลับมีความหวังขึ้นมาหน่อยๆ กับทิศทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และนี่คือชื่อรุ่นและข้อมูลคร่าวๆจากเว็บไซต์ Video Z ครับ และผมก็คงมีอะไรมาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ